ไม่อยากเป็นไขมันพอกตับเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากำลังเป็นอยู่หรือไม่ หลายคนนะคะพี่ปลาบอกเลยไม่มีใครอยากเป็นไขมันพอกตับหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นโรคอื่นได้ วันนี้เรามาทำความรู้จักในเรื่องไขมันพอกตับกันว่ามีอาการอะไรบ้าง และเราต้องดูแลตัวเองอย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับโรคร้ายที่ใครๆก็เป็นได้ คนส่วนมากมักเข้าใจว่าโรคตับอักเสบนั้นเกิดจากการที่เราดื่มแอลกอฮอล์และก็ติดเชื้อไวรัสเท่านั้น แต่พี่ปลาบอกเลยแล้ว แท้ที่จริงแล้วยังมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเสียหายของเนื้อเยื่อตับ ในคนที่ไม่มีความเสี่ยงอื่นๆเลย เช่น ภาวะไขมันพอกตับนั่นเองค่ะ ภาวะไขมันพอกตับ คือการที่เซลล์ตับมีไขมันแทรกตัวสะสมอยู่เกินกว่า 5-10% ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดตับอักเสบ เนื้อเยื่อตับกลายเป็นพังผืดและเป็นตับแข็งในที่สุด ซึ่งไขมันพอกตับอาจเกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ก็ได้ ภาวะไขมันพอกตับเนี่ยพี่ปราบอกเลยแบ่งเป็น 4 ระยะนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าตัวเองเป็นไขมันพอกตับหรือไม่ต้องไปเช็คไปตรวจค่ะ ก็จะมีการเจาะเลือดแล้วก็จะรู้ และที่สำคัญเราอยู่ในระยะไหน วันนี้ค่ะพี่ปลารวบรวมมาให้แล้วว่าไขมันพอกตับมีกี่ระยะและมีอาการอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ ระยะที่ 1 มีไขมันเกาะอยู่ที่เนื้อตับแต่ยังไม่เกิดการอักเสบ ระยะที่ 2 เริ่มมีการอักเสบของตับ ซึ่งอันนี้นะบอกสำคัญมากๆเลยค่ะ หากเราปล่อยไว้นานเกิน 6 เดือน จะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรัง ระยะที่ 3 การอักเสบรุนแรงขึ้น เซลล์ตับถูกทำลายมากขึ้น แล้วก็จะกลายเป็นพังผืด ระยะที่ 4 เนื้อเยื่อตับถูกทำลายจนทำงานปกติกลายเป็นตับแข็งและอาจเป็นมะเร็งตับได้ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตตัวเอง ถ้าเรามีอาการแน่นอึดอัดท้อง รู้สึกไม่สบายท้องเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นตับเนี่ยสงสัยว่าเป็นอะไรต้องรีบไปตรวจ เพราะอย่างที่บอก ถ้าเรามีการแน่นอึดอัดนานๆ อาจจะเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังได้ ถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองมากๆ ตรวจสุขภาพประจำปี เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องไขมันพอกตับว่ามีอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ อาการของไขมันพอกตับ เรามาดูเลยค่ะ อาการของไขมันพอกตับมีอะไรบ้างนะคะ ในระยะแรกผู้ป่วยจะไม่แสดงอาการใดๆ จนกระทั่งเริ่มการอักเสบขึ้น จึงจะเริ่มแสดงอาการคล้ายกับผู้ป่วยโรคตับจากสาเหตุอื่นๆ เช่น ข้อที่ 1 เบื่ออาหารน้ำหนักลด 2. คลื่นไส้อาเจียน 3. รู้สึกปวดท้องไม่สบายท้อง โดยเฉพาะท้องด้านขวา 4. หากอาการเนี่ยอ่อนเพลียหมดแรงสับสนมึนงงรุนแรงขึ้น ถ้ามีอาการอักเสบรุนแรงขึ้น ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการของโรคตับที่เด่นชัด ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือ ตัวเหลือง ตาเหลืองเป็นดีซ่าน มีรอยคล้ำเป็นปื้นบริเวณคอและก็ใต้รักแร้ตรวจเช็คตรวจตัวเองเลยค่ะว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่ ถ้ามีก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เราอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล แต่ยังไงต้องรีบไปตรวจค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ให้เราดูแล้วว่าเรามีการผิดปกติเหล่านี้หรือไม่ สาเหตุของไขมันพอกตับ เกิดจากการที่มีไขมันสะสมในร่างกายมาก และระบบเผาผลาญไขมันผิดปกติ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้แก่ 1. การดื่มสุราอย่างมากที่บอกได้เลยนะคะ สุรานี่หรือเหล้าไม่ได้มีผลดีกับร่างกายของเราเลย หลายคนที่ดื่มมากๆแล้วก็เกิดภาวะไขมันพอกตับอย่างรุนแรงเลยค่ะ 2. การมีไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นสาเหตุหรือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็เกิดจากพฤติกรรมล่ะค่ะ การที่เรารับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม การที่เราไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วก็ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยนะคะ ว่ามีภาวะผิดปกติอย่างไร ทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงได้ ข้อที่ 3 มีความผิดปกติของลำไส้ในการดูดซึมอาหาร 4. การลดน้ำหนักผิดวิธีด้วยการอดอาหาร หลายคนนะคะเลือกการที่จะลดน้ำหนักโดยการอดอาหาร ซึ่งเป็นการทำร้ายตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีก็คือการทานอาหารที่ถูกวิธีมีการออกกำลังกาย และก็ดูแลปฏิบัติตัวเองอย่างถูกต้อง ข้อ 5 เป็นโรคเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวาน ข้อ 6 มีความผิดปกติอื่นๆ เช่นภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเป็นต้น ข้อ 7 เป็นผลข้างเคียงจากยาบางชนิดเช่นกลูโคคอร์ติโคสเตียรอยด์หรือเอสโตรเจน อันนี้เราต้องดูด้วยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงอยากจะบอกว่า สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ วันนี้เราตรวจสุขภาพประจำปีหรือยัง เราดูแลตัวเองดีหรือยัง ถ้ายังอย่าลืมตรวจสุขภาพนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของภาวะไขมันพอกตับว่ามีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของไขมันพอกตับ เช่นเดียวกับโรคตับจากสาเหตุอื่นๆ ภาวะไขมันพอกตับจะทำให้ตับทำงานผิดปกติ และส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายอื่นๆ เช่น มีอาการท้องมานเนื่องจากของเหลวคั่งค้างในช่องท้อง เส้นเลือดดำในหลอดอาหารแตกทำให้มีเลือดออกในทางเดินอาหาร มีอาการมึนงงสับสนและพูดไม่ชัด เนื่องจากตับไม่สามารถกำจัดสารบางอย่างได้ สารดังกล่าวจึงไปรบกวนการทำงานของสมอง และอาการตับอักเสบเรื้อรังก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งตับได้เช่นกัน การรักษาภาวะไขมันพอกตับพี่ปลาบอกเลยนะคะ การรักษาภาวะไขมันพอกตับมักรักษาด้วยการให้ยาควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต การให้ยาและสารที่มักใช้บรรเทาอาการได้แก่ ข้อที่ 1 อันนี้นะคะทุกอย่างต้องอยู่ในดุลยพินิจของแพทย์และก็การดูแลของแพทย์ในเรื่องของการใช้ยานะคะ เราอย่าใช้ยาหรือสมุนไพรมาดูแลตัวเองเป็นอันขาด แพทย์ก็จะพิจารณายาลดไขมันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่ายาไหนมีความเหมาะสมอย่างไร ข้อที่ 2 ยาเพิ่มความไวต่ออินซูลิน โดยทั่วไปใช้สำหรับรักษาโรคเบาหวาน แต่ยาในกลุ่มนี้สามารถลดระดับเอนไซม์ตับได้ ซึ่งก็เหมือนกันค่ะ แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาสิ่งที่เหมาะสมให้ 3. สิ่งต่างๆนะคะ หรือสารต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากสมุนไพร ที่สกัดได้จากพืชหลายชนิด ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปกป้องเซลล์ตับไม่ให้ถูกทำลายจากสารพิษแล้วก็ไขมัน จึงสามารถยับยั้งและบรรเทาอาการอักเสบได้ อย่างไรก็ตามพี่ปราเน้นย้ำในตลอดมาเลยนะคะว่าเราจะต้อง ไปพบแพทย์และแพทย์จะเป็นผู้ที่สั่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ข้อที่ 4 วิตามินอ ีมีฤทธิ์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและปกป้องเซลล์ตับจากการอักเสบ แต่การรับวิตามินอ ีมากเกินไปจนเกิดการสะสมในร่างกายก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงได้นะคะ คราวนี้มาดูเลยว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่เราจะเป็นโรคไขมันพอกตับนอกจากทานอาหารมันของทอดและสิ่งต่างๆแล้ว การทานแป้ง และน้ำตาลมากๆ ก็จะทำให้เกิดอะไรคะ เกิดการสะสมของสิ่งเหล่านี้ เนื่องจากแป้งและน้ำตาลที่ใช้ไม่หมด ก็จะมีการสะสมเปลี่ยนเป็นไขมัน ถึงตอนนี้เราก็รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้ว เราก็ต้องหลีกเลี่ยง การรับประทานสิ่งเหล่านี้ แล้วก็พยายามเป็นไงออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วยได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เนื่องจากปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับคือ การมีไขมันในร่างกายสูงและการดื่มแอลกอฮอล์ ดังนั้นการออกกำลังกายควบคุมอาหารเพื่อลดระดับไขมันในเลือด และก็การงดดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นวิธีที่ช่วยให้ภาวะไขมันพอกตับดีขึ้นค่ะ การป้องกันไขมันพอกตับ ข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เลยหลายคนบอกพี่ปลาดื่มบ้างได้ไหม ถ้ามีประโยชน์นะคะ แต่แอลกอฮอล์ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะเรียกว่าการทำงานปกติหลายอย่าง แล้วก็มีผลต่อตับด้วย เพราะฉะนั้นงดไปเลยดีกว่านะคะ 2. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่นผักผลไม้ แล้วก็ลดอาหารประเภทไขมัน เพื่อป้องกันโรคเรื้อรัง อย่างเช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน และป้องกันไม่ให้ระดับไขมันในเลือดสูง ข้อที่ 3 การป้องกันที่สำคัญคือเราต้องมีการตรวจสุขภาพประจำปีตลอดนะคะ เราต้องมีการเช็คเลือดของเราว่าเป็นอย่างไรบ้าง และที่สำคัญมากๆก็คือเราต้องดูแลไม่ให้สุขภาพของเรานี้แย่ลง พี่ปลาอยากจะบอกเรื่องที่สำคัญเลยนะคะ หลายคนเนี่ยไม่เคยตรวจสุขภาพ เพราะว่ากลัวว่าจะรู้ว่าจะเป็นอะไร ไม่ได้แบบคิดว่าจะมีโรคร้ายแรงอะไรแต่ พอเมื่อตรวจเจอแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้สนใจสุขภาพตัวเองอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดอาการร้ายแรงขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญนะคะ นอกจากนี้การพักผ่อน การที่เราเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองและก็ด้านจิตใจไม่เครียดจนเกินไป จะส่งผลต่อการดูแลสุขภาพของเรานะคะ ถ้าไม่อยากเป็นภาวะไขมันพอกตับ ถ้าไม่อยากเป็นภาวะที่เรียกว่าทำให้เกิดสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีโรคต่างๆตามมา สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ดูแลสุขภาพของตัวเอง ตรวจสุขภาพประจำปี และก็ที่สำคัญมากๆ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ